เธออย่าคิดที่ไปทำลายครอบครัวเขาเลยนะ
แต่ฉันก็เป็นเมียคนหนึ่งของคุณนัทเหมือนกัน
ฉันซื้อขนมมาฝาก
ถามตัวเองเอานะเดีย ว่าเธอจะทนอยู่ในสภาพแบบนี้ได้อีกนานแค่ไหนเพราะเธอ ไม่มีอะไรดีให้คุณฝนเขาเลย
ผมยังไม่อยากกลับเลยเดีย
งั้นอยู่กินข้าวเย็นด้วยกันก่อนสิคะ
ไม่ดีกว่า พอดีผมต้องไปคุยงานต่ออีก
ลูกค้าเหรอคะ เอ๊ะแต่ไม่มีในสมุดนั้นนี่คะ
ก็ อันนี้เขานัดนอกรอบนะ เขาเพิ่งโทรมา ผมก็เลยยังไม่ได้บอกคุณ
แต่ คุณไม่เคยเข้าบ้านเดียเลยสักครั้งนะคะ
คุณน้อยใจเหรอ น้อยใจไปหน่อยเลยนะ เราทำงานที่เดียวกัน เจอกันทุกวัน ผมต้องไปแล้วนะ พรุ่งนี้มาเช้าๆนะเดีย
ไปซะแล้วแม่ออกมาไม่ทันสักที นี่เดีย ทำไมไม่ชวนแฟนเข้าบ้านล่ะคบกันมาตั้งหลายปีได้แค่รับส่งหน้าบ้านเนี่ยนะ
เขาติดลูกค้านะคะแม่
แล้วเมื่อไหร่จะพามาแนะนำให้แม่รู้จักสักทีละลูก หรือว่าเขาไม่จริงใจกับเรา เลยไม่กล้าสู้หน้าแม่
โอ้ยไม่ใช่แบบนั้นหรอกแม่ เข้าบ้านกันเถอะหนูหิวแล้ว ได้ค่ะสรุปเป็นวันอังคารนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ คุณฝนสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะคุณนัทอยู่ไหมจ๊ะ
อยู่ในห้องนะคะเพิ่งประชุมลูกค้าเสร็จ
อ่ะ ฉันซื้อขนมมาฝาก
ขอบคุณนะคะ
เจ้านี้อร่อยมากนะ
บ้านใหญ่เขาดีขนาดนี้ เธออย่าคิดที่ไปทำลายครอบครัวเขาเลยนะ
แต่ฉันก็เป็นเมียคนหนึ่งของคุณนัทเหมือนกัน
อย่างเธอเนี่ยเขาเรียกเมียเก็บ แปลว่าอะไรรู้ไหม เก็บไว้ไม่พาออกงานไง
กัน
ถามตัวเองเอานะเดีย ว่าเธอจะทนอยู่ในสภาพแบบนี้ได้อีกนานแค่ไหน เพราะเธอ ไม่มีอะไรดีให้คุณฝนเขาเลย
นี่แกอย่าพูดไปเลยนะจะไปไหนก็ไปไปสิ
ไม่ต้องไล่ฉันก็จะกลับอยู่แล้วก็มันเลิกงานแล้วนี่ ไม่ต้องรอคุณนัทเขานะ เมียเขามารับเขาไม่กลับกับเธอหรอก
ไม่จริง คุณนัทเขากำลังจะหย่ากับนางฝนเขาจะแต่งงานกับฉันเขารักฉันคนอื่นมันจะไปรู้อะไร
อย่าลืมกินขนมนะ ฉันกลับก่อนนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม เดียคิดถึงคุณจังเลยค่ะเมื่อวานไม่ได้กลับบ้านกับคุณจะเป็นไงก็ไม่รู้
แค่วันเดียวเนี่ยนะ
อืมแค่วันเดียวก็จะแย่อยู่แล้วค่ะ แต่เมื่อไหร่คุณนัทจะเข้าบ้านไปไหว้แม่ของเดียสักทีนะคะ
ทำไมเดีย
ก็ เราจะแต่งงานกันอยู่แล้วคุณเข้าไปไหว้แม่ของเดียสักครั้งไม่ได้หรอคะ
เอาไว้วันหลังนะเดีย พอดีผมงานยุ่ง แค่เวลาจะคุยกับคุณผมยังไม่มีเลย คุณเอาเงินนี้ไปซื้อขนมฝากแม่คุณแทนผมด้วยแล้วกันนะ เอาไปสิ
คุณค่ะ
เที่ยงแล้วคุณก็รีบไปทานข้าวแล้วก็รีบกลับมาทำงานด้วยนะ
คุณไม่ไปกินด้วยกันหรอคะ
ผมมีงานนะ คุณก็แต่งตัวให้เรียบร้อยด้วยนะ
ค่ะ
ว่าไงครับที่รัก ใกล้ถึงแล้วเหรอครับ
เดียนี่แหละนะยังไม่ทันแก่เลยดันลืมกล่องข้าวกลางวันไว้ได้นี่ คุณนัทใช่ไหมคะ ฉันเป็นแม่ของเดียค่ะคือว่า
ใช่ครับ ผมชื่อนัทครับ และนี่ก็คือภรรยาของผม
เออคุณแต่งงานแล้วเหรอคะ
เราแต่งงานกันมาห้าปีแล้วค่ะ
เรารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กนะครับ พ่อกับแม่ของเรารู้จักกัน อยากให้แต่งงานกัน
คุณป้าคะ คุณป้าคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
แม่ แม่มาที่นี่ทำไม
คุณเดียมาพอดีเลย คุณแม่คุณท่าทางไม่สบายอ่ะ ป่วยไปเลยหรือเปล่าคะ
แม่ฉันสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ สงสัยตากแดดมาก็เลยไม่ค่อยสบาย
ไปดูฝน
เพราะแม่คนเดียวเลยอ่ะแม่ทำให้คุณนัทเนี่ยเขาเอาใจนางฝนน่ะ
นี่แกรู้แล้วเหรอว่าเขามีเมียแล้วอะ
มีแล้วยังไงอ่ะมีแล้วไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะ
แต่แกเป็นเมียน้อยนะ
เมียน้อยก็เมียเหมือนกันนะแม่
นางลูกไม่รักดี แกพูดแบบนี้มาได้ยังไง ฉันไม่เคยสอนนะให้แกเป็นเมียน้อยคนอ่ะฉันอุตส่าห์ส่งแกเรียนสูงๆมีงานมีการทำดี แต่แกมันไม่รักดีมักง่ายอยากตกนรกปีนต้นงิ้วหรือไงแกต้องไปเลิกกับมันนะเข้าใจไหม
ไม่หนูไม่เลิกหนูรักเขาแม่ได้ยินไหมว่าหนูรักเขาหนูรักเขาแม่
แต่เขาไม่ได้รักแก
แกจะไปรู้อะไร
รู้สิเพราะฉันก็เป็นผู้ชายเหมือนกัน ถ้าเขารักเธอจริงนะ เขาอยากกับคุณฝนแล้วมาหาเธอตั้งนานแล้ว
เดีย คุณคนนั้นอ่ะเขาพูดจริงคุณนัทอ่ะเขาเห็นแกเป็นแค่ของเล่นรับส่งแกมาตั้งหลายปีไม่เคยคิดจะไปไหว้ผู้ใหญ่ ถ้าแกไม่เลิกกับเขาแกก็ต้องเป็นเมียน้อยเขาไปตลอด
แกไม่ได้แค่ทำให้ตัวเองเสียใจนะ แต่เธอกำลังทำให้แม่ของเธอเสียใจไปด้วย ไปเลิกกับคุณนัทเขาซะ คุณนัทเขาไม่ได้รักเธอ และเขาไม่มีวันหย่ากับคุณฝน เลิกเข้าข้างตัวเองสักที
คุณนัท เมื่อไหร่คุณจะหย่ากับคุณฝน แล้วก็มาแต่งงานกับฉันสักทีนะคะ
คุณอยู่แบบนี้ก็ดีแล้วนี่ อยากได้อะไรก็บอกมา ถ้าไม่เหนือบากกว่าอะไรเนี่ยผมก็ให้เองอะ
นี่หมายความว่า คุณไม่เคยคิดจะหย่าเลยใช่ไหมคะ คุณคิดจะเก็บฉันไว้เป็นของเล่นเหรอคะ ฉันขอลาออก
คิดดีแล้วเหรอ คิดดีแล้วก็ตามใจนะ ถือว่าผมจ่ายค่าตัวย้อนหลังให้คุณก็แล้วกันนะ
เสียดาย ที่ฉันรักคุณ แต่คุณตีราคาฉันแค่นี้ คุณมันเลว ฉันน่ะโคตรสงสารคุณฝนเลย ที่มีผัวเลวๆแบบคุณอ่ะ
คุณฝน
ใช่ ฉันได้ยินหมดเลย จริงอย่างที่คุณเดียพูด ฉันมันโคตรน่าสงสารเลย ที่มีสามีอย่างคุณ
คุณจะไปฟังหนังนั่นนะมันคิดจะจับผมอะ
เห็นฉันโง่นักเลยไง พอกันที เราหย่ากันเถอะ
ไม่นะฝนผมไม่หย่าไม่อย่างนั้นพ่อผมเล่นงานผมแน่เลยอะ
คุณไม่หย่าเพราะกลัวว่าพ่อฉันจะถอนหุ้นใช่ไหมล่ะ คุณนี่มันโคตรเห็นแก่ตัวจริงๆ คุณไม่เคยรักใครจริง เตรียมตัวไว้ ถ้าไม่หย่าดีๆ ฉันจะฟ้องหย่า แล้วถึงตอนนั้น คุณจะเสียมากกว่านี้
อย่างเดียแกนี่มัน
อย่าโทษคนอื่นเลย โทษความมักง่ายของตัวคุณเองเถอะ คุณก็เหมือนกัน อย่าไปเสียใจเลย คุณยังสวยแล้วก็มีความสามารถ ไปหางานทำที่อื่นซะ หรือถ้าเดือดร้อนก็กลับมาหาฉัน ฉันจะให้ทำงานที่บริษัทฉันเอง
ฉันขอโทษนะคะ ที่ทำให้พวกคุณต้องเลิกกัน
สันดานผู้ชายคนนี้ ถึงไม่มีคุณ เขาก็มีคนอื่นอยู่ดี คุณกับฉันมันก็ไม่ต่างกันหรอก เราก็โดนหลอกเหมือนกัน อย่าไปเสียน้ำตาให้ผู้ชายห่วยๆแบบนี้เลย ไปกันเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปนะโอ้
อย่าคิดว่าผู้ชายเขารัก แล้วยอมเป็นเมียน้อย คนที่ไม่ให้เกียรติและยกย่องเราจะเรียกว่ารักได้อย่างไร
เขาไม่กลับกับเธอหรอก
ไม่จริง คุณนัทเขากำลังจะนะเตรียมกำลังนะ
ไม่จริง
กำลังจะนาก็จะหย่า
เออ
แล้ว กำลังจะหย่ากับนางฝน